สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ วันนี้ก็ขอมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภายในรั้วในวังนิดนึง นะก็พอดีว่าในตลาดหลวงเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าในเรื่องของงานดำนะว่าแว่วๆว่า จะมี การเผานะถึง4เผาด้วยกัน ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะมาลองคิดดูว่าเผาที่1เผาที่2เผาที่3แล้วก็เผาที่4ทุกคนเนี่ยพอที่จะเดาออกไหมเอ่ยว่า ใครเป็น number one two three four นะคะลองนึกกันเล่นๆดูกันละกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนพูดถึงงานดำกันเยอะมากนะคะแล้วก็ ในการที่เขามี topic ขึ้นมาพูดคุยกันนะคะว่าจะมีถึง4เผาด้วยกันแล้วก็ เขาก็มีการพูดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมหรอกเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดๆกันเรื่อยมาเลย จนกระทั่งสะสม1เผา2เผา3เผา4เผาแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้มีการปรากฏ ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดากันเล่นๆนะคะคุยกันเล่นๆเรายังไม่ได้ระบุถึงตัวตนนะคะแต่อยากให้ทุกคนเนี่ย ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่า มีใครกันบ้างนะคะนี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเดากันได้ไม่ยากนะ1 2 3แต่ในตลาดหลวงนี่มีคนถามเยอะมากนะคะว่า หมายเลข4นี่คือใครนะแต่ว่า ไม่เชื่อ ว่าหลายๆคนเนี่ยเดาออกนะเพราะฉะนั้นก็ ทิ้งท้ายเอาไว้ทุกคนคิดก็แล้วกันนะคะว่าใน4เผาเนี่ยคุณเรียงลำดับอย่างไรบ้าง นะคะแล้วก็บอกว่า คนที่เป็น ตัวต้นตัวกำเนิดในการก่อเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขากระทำ กับ ฝ่ายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มารับช่วงต่อไปหรือว่าคนจะต้องมารับเคราะห์แทนเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกบรรดาคนในครอบครัวเขาที่เป็นผู้หญิงอะไรลักษณะแบบนี้แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้หมายถึงว่าเราเชื่อหรือว่าเราอยากให้คุณเชื่อนะแต่ว่าอันนี้แค่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่ามันมีการพูดคุยกันเล่นๆนะแซวกันเล่นๆในตลาดหลวงก็เลยนำมาฝากให้ทุกคนนะคะได้คิดกันเพราะว่าตอนนี้เขาก็ครื้นเครงกันมากเลยในการที่จะมีการพูดคุยนะคะว่าใครเป็น number ไหนกันบ้างนะเป็นเบอร์อะไรกันบ้างโอเคมาต่อเนื่องกันเลยนะคะที่ข่าวบนหน้าจอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ขบวนการกฐินบ้านนอกนะคะซึ่งเป็นราชนิกูลที่มีการทำมาหารับประทานกับเงินบุญเงินกฐิน ของพวกบรรดาชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ ตามต่างจังหวัดนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ถามว่ามีเคยพูดไหมก็เคยพูดนะเพราะมีเคยพูดไปแล้วว่า ตามต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะมีความพิเศษในเรื่องของงานบุญงานกฐินอะไรพวกนี้แล้วถ้าเกิดว่า มีคนที่มีสีหรือว่าคนที่เป็นคนใหญ่คนโตเป็นราชนิกูลเนี่ยมาขึ้นป้ายมาเปิดงานมาเป็นประธานอะไรพวกนี้เขาถือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นหน้าเป็นตา จะรู้สึกว่าโอ้บ้านนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยมีคนใหญ่คนโตมีคนในรั้วในวังเนี่ยมาเป็นประธานแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าคำว่าหม่อมราชวงศ์หรือแม้กระทั่งหม่อมหลวงนี่ไปกันใหญ่เลยคือมันเป็นชั้นแบบที่จบแล้วอะจบแล้วจริงๆ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ทราบโดยเฉพาะอาจจะเป็นพวกคนเฒ่าคนแก่อะไรทั้งหลายแหละ ขอให้มีนามสกุลนะเนอะอะไรพวกนี้ก็รู้สึกว่า แช่มชื่นหัวใจละถ้าได้ขึ้นป้ายแล้วก็เป็นบ้านของเขาในการที่จะ ได้รับเกียรติอันนี้ อย่างใน ที่ผ่านมามีก็เคยรายงานเนาะเป็นหม่อมราชวงศ์วรปภาใช่ไหมเอ่ยนะคะคนนั้นก็สูงอายุนิดนึงนะคะก็เดินสายค่ะต้องเรียกว่าเดินสายเกี่ยวกับพวกงานบุญงานกุศลอะไรตามต่างจังหวัดนะคะพอคราวนี้เนี่ยมีคนนี้เข้ามาซึ่ง มีก็เคยได้ยินครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยแหละเกี่ยวกับชื่อนี้นะคะแต่ว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆเราก็นำมารวมให้ทุกคนได้เห็นเลยนะคะว่าเขาก็จะมีความ เด่นดังทางด้านต่างจังหวัดเนี่ยแหละก็เรายกตัวอย่างนะอย่างเช่นยินดี ต้อนรับนะคะประธานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถวางศิลาฤกษ์ในการสร้างโรงธรรมนะในวันจันทร์ที่8มกราคมนี้แหละนะป้ายก็จะเป็นหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะคะนี่ป้ายที่1ต่อมานะส่วนคนที่นั่ง เคียงคู่กันกอดกันเนี่ยอันนี้มี่ก็ขอไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วกันเพราะว่า ก็น่าจะเป็น แฟนกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็โอเคข้ามไปไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นคุณ พลตำรวจตรีสาธิตหรือเปล่านะเพราะว่าก็ถ้าใช่เนี่ยก็ไม่ตรงปกนะเพราะว่าเขาอาจจะอ้วนขึ้นผอมลงเนาะอันนี้เราก็ไม่ทราบจริงแต่ว่าโอเคก็ดูตามภาพไปได้เลยนะคะแล้วก็เห็นไหมคะงานนี่ก็จะมีความ อลังการงานสร้างนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบแนวนี้นะ แล้วก็มีการ คุกเข่านะคะแล้วก็ต้อนรับ หม่อมหลวงปานวาดเนี่ยแหละ แล้วก็มาดูอีกป้ายหนึ่งนะคะบอกว่าสำนักงานเลขานุการหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์สารอำนวยพรปีใหม่ประจำปี 2567 แด่อาจารย์จตุรพร แซ่กงเลขานุการหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนวยอวยพรแด่ท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ อายุวรรณะสุขะพลังมีความสุขความเจริญ ขอจงสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคลเทินลงชื่อหม่อมหลวงปานวาดสุขสวัสดิ์ แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งก็คือขอเชิญพิธียกช่อฟ้าอุโบสถวางศิลาฤกษ์ สร้างโรงธรรมศาลาและก็ทอดพระป่ามหากุศลณวัดโรงเหล็ก ตำบล นพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นบุคคลที่มาร่วมงานก็คือเช่นเคยค่ะระหว่างพลตำรวจตรีสาธิต หม่อมหลวงปานวาดนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะคนที่เป็นราชนิกูลหรือคนที่เป็นเชื้อสายเจ้าถัดๆลงมาจนกระทั่งเป็นรุ่นหลังสุดนะอย่างหม่อมหลวงเนี่ยก็คือน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายในการทำมาหารับประทานหรือว่าจะสามารถใช้เชื้อสายของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะเรียกเงินตามงานพวกนี้ซึ่งงานพวกนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นงานที่สบายมากไม่มีอะไรเลยก็คือแค่เอาชื่อขึ้นป้ายแล้วก็ได้รับเชิญไปนั่งเป็นเกียรติมันก็แค่นั้นเองแล้วก็ได้เงินมาอย่างง่ายๆเลยด้วยซ้ำตามต่างจังหวัดเนี่ยมีเยอะมากเลยนะก่อนหน้านี้มีก็เคยรายงาน ในส่วนของหม่อมราชวงศ์วรประภานะคะซึ่งคนนั้นก็เป็นคนที่สูงอายุแล้วก็เดินสายบ่อยด้วยนะวรประภาจักรพันธ์ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีคณะผู้ติดตามโดยเฉพาะคนที่ติดตามกันอยู่เป็นประจำแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในโผเดียวกับท่านอ้นก็คือหม่อมป๊อปอายนะคะปาละกวงณอยุธยาซึ่ง นี่ก็เคยเห็นภาพนะคะว่าตอนที่เขายังไปตามเสด็จ <laughs> ต้องใช้คำว่าตามเสด็จเลยเนาะตอนที่เขายังไปตามเสด็จคุณวรประภาอะไรเนี่ย ก็ยังได้เห็นเขาเป็นค่อนข้างที่จะแมนนิดนึงนะก็คืออาจจะยังไม่ได้เต็มตัวถึงขนาดนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เขามีการใส่บิ๊กอายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเนียบนิดนึงนะคะอย่างที่บอกเลยถ้าผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็จะปล่อยทรงผมธรรมดาอาจจะมีการจัดแต่งแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่าเอาจาระบีลงถึงขนาดนี้อันนี้ก็คือเซ็ตแบบแข็งไปเลยถ้าออกจากบ้านไปแล้วนี่ก็คือฝุ่นอาจจะต้องจับก็ได้ ก็ ค่อนข้างเนียบนะคะในการแต่งตัวเขาสมัยนี้นะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตามที่มี่เคยได้เห็นรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปสมัยก่อนที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าสู่วงการนี้มากเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาก็ติดตาม คุณวรปภาเนี่ยแหละแล้วมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ทางอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเคยได้ไปขุดรูปเนาะแล้วเราก็ได้เห็นว่าโอ้โห รูปเนี่ยเต็มไปด้วยเชื้อพระวงศ์หรือว่าคนในรั้วในวังที่เขาไปตามเสด็จอันนี้แหละเป็นเลยเป็นที่มาไงว่าเขาก็พยายามแยกแสดงออกนะว่าเขามีคนรู้จักอยู่ในรั้วในวังเยอะรวมทั้งคุณอ้นด้วยแล้วก็มีรูปที่เขาเคยได้รับอะไรบางอย่างจากทางกษัตริย์ วชิราลงกรณ์ด้วยนะเห็นไหมคะว่าก็ค่อนข้างจะมีเส้นสายพอสมควรเลย แล้วก็พวกนี้ก็มีการเดินสายนะคะที่จะ หากินเนี่ยเราต้องพูดจริงๆเลยหากินเพราะว่า เขาก็คงจะไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นกิจจลักษณะถูกไหมคะแล้วก็ในการได้รับเชิญพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของพวกชาวบ้านอะเนาะแล้วพวกหม่อมอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้รับเงินใส่ซองอะไรด้วยมันก็ อาจจะผสมกันอะเรียกว่าคนเสนอก็เสนอคนสนองก็สนองเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเพียงแต่ว่าเราแค่จะนำมารายงานให้ฟังก็แล้วกันนะคะว่าขบวนการตอนนี้ มันเป็นขบวนการกฐินบ้านนอกนะคะก็รับเชิญไปทั่วเลยแล้วก็ในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นเทศกาลของกฐินเรื่อยมาจนกระทั่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกงานสำคัญสำคัญในช่วงสิ้นปีต้นปีนะคะงานปีใหม่งานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสิริมงคลนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าเดินสายกันจ้าละหวัดเลย ระหว่างหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์นะคะเดินกันให้ควักเลยก็เรียกว่าจะคงจะไปพวกทับเส้นกันไม่ได้เนาะเพราะว่าก็ช่วยกันหากินหาอยู่แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยมีสำนักงานเลขาธิการมีการส่งบัตรสคสส่งความสุขอำนวยพรปีใหม่ไปตามอบต.ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ เรานำมาฝากกัน แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เนี่ยคุณ หม่อมป๊อปอายเนี่ยยังมีการคบหากับทางท่านอ้นอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะ ก่อนหน้านี้นี่ที่ทางอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเคยได้ไปขุดรูปทีนี้มันก็เลยเกิดการ วิวาทะนะคะมีการออกมาตอบโต้ของคุณอ้นนะว่าเขา ไม่ได้เป็นไปอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์ได้พูดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มี connection อะไรทางด้านการเมืองแล้วก็ เกี่ยวกับหม่อมป๊อปอายอะไรนี่ก็ไม่ใช่นะอะไรประมาณนี้แล้วก็ พอมันเหมือนกับว่ามีคนหันมาสนใจเยอะๆนะเพราะช่วงนั้นเนี่ย ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นครั้งแรกไง เลยทำให้มีกระแสสังคมสนใจคุณอ้นเป็นพิเศษทีนี้เนี่ยพอเขามาตอบโต้แบบเนี้ย มันก็น่าจะเป็นการไม่ดีสำหรับ ตัวเขาเอง เพราะว่ามันก็ถูกจับจ้องไปที่หม่อมป๊อปอายด้วย หลังจากนั้นเนี่ยหม่อมป๊อปอายก็คือปิดเฟซไปเลยนะคะ อาจจะเป็นการส่วนตัวก็ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นเขาออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็ตัวคุณอ้นเนี่ยมาก็เราก็ไม่เห็นหม่อมป๊อปอายด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นการส่วนตัวอะไรหรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ท่านใดนะคะที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเนี่ย ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มี่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ